ายทั้งหมดเลยค่ะเพื่อใช้หนี้
อืม
เรานำมาขายส่วนโรงงานที่มีเครื่องทำลูกชิ้นที่เป็นสแตนเลสหรือว่าของที่อยู่ในโรงงานทั้งหมด
ขายเครื่องหมดเลย
เราขายทุกอย่างเลยค่ะเพื่อต่อลมหายใจ
ครับ
วันที่เราอะค่ะเบาสบายเรือเราอะมันไม่พลุงพลังมันว่างเปล่าอะค่ะ เราจะมีสมองที่จะคิดอะไรที่มันสว่างขึ้นนะคะมันจะไม่มืดค่ะ
อืม
หลังจากที่เรารู้สึกเบาสบายเราจะมีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่งหลังจากที่เราได้จ่ายหนี้อะไรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ยังนึกธุรกิจไม่ออกหรอกค่ะจนเราไปเรียนไปปฏิบัติไปเจอเพื่อนกัลยาณมิตรเหมือนที่พระอาจารย์บอกว่าการมีกัลยาณมิตรหรือการมี
อืม
connection คือที่สุดของชีวิตเราไปเข้าปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปเข้าคอร์สอะไรหลายๆคอร์สอะค่ะทำให้เราเจอกัลยาณมิตรเจอเจ้าของโรงงานเจอเพื่อนเจออะไรที่มีแนวคิดทำให้เรากลับมาเริ่มทำธุรกิจที่คนป่วยก็ทำได้นั่นคืองานออนไลน์แล้วทีนี้
อืม
ไม่เก่งออนไลน์เลยพระอาจารย์ก็คือทำอะไรไม่เป็นนะคะคุณบ๊วยโทรเป็นอย่างเดียวเพราะว่าเราทำธุรกิจที่สมัยก่อนใช่ไหมคะ
โทรสั่งงาน
ต้องโทรสั่งงานจะไม่มีไลน์เหมือนสมัยนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ายากจังแต่เราก็มองว่าอะไรที่คนป่วยทำได้แล้วชีวิตเราไม่สามารถทำงานหนักได้ก็คงไม่มีใครจะจ้างคนที่มีอวัยวะเทียมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่ ทำให้เราอะค่ะมองโลกออนไลน์แล้วศึกษาเองอย่างจริงจังจนในที่สุดเราเอาสมุนไพรที่เราทานเองอะค่ะ เราต้มเป็นหม้อแม่นาคอะค่ะแต่วันหนึ่งที่เราอยากทำธุรกิจเราไปเห็นซองชาค่ะ
อืม
ชาลิปตันชาอะไรที่เขาชงกินกันนะคะเราเกิดไอเดียในสมองที่เราคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับที่เราปฏิบัติมาค่ะท่านอาจจะประทานความคิดนี้ให้เราว่า มันจะง่ายกว่าไหมถ้าคุณเอาสมุนไพรมาใส่ในซองชาแล้วคุณก็แค่เขย่าน้ำร้อนชงน้ำร้อนคุณไม่ต้องเสียเวลา มาชงแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณต้องอยู่กับหม้อยา
อืม
หลังจากนั้นก็ทำทานเองไปปรึกษาคุณหมอก่อนคุณหมอแพทย์แผนไทยที่เราไปศึกษางานกับท่านก่อนที่เราจะทำกินนะคะ ท่านก็ให้คำแนะนำจนในที่สุดอะค่ะเราก็ทำสำเร็จจากการที่ท่านเป็นที่ปรึกษาให้เรา เราก็จึงเอาสมุนไพรที่เราทำทานเองอะค่ะมาใส่ซองชาแล้วเอา มาแจกอะค่ะ ประมาณ100 กว่าคนปรากฏว่าทุกคนถามหาอยากทานบอกว่าสุขภาพดี นั่นแหละค่ะเป็นที่มาทำให้เราเกิดไอเดียว่าเราอยากจะเอาตรงนี้มาช่วยคน สร้างธุรกิจเริ่มจากแค่ซองละ100ทุกวันนี้ทำเป็นกล่องใหญ่กล่องละ350ขายไปแล้วเกินกว่า2 ล้านกล่อง
ปรบมือให้คุณครู
ขอบคุณมากค่ะ
เหลือเชื่อตอนแรกทำท่าจะไม่รอด ต่อมารอด แล้วยังแบ่งเวลาแบ่งสุขภาพไปช่วยคนได้อีก ตอนนี้ก็ธุรกิจก็ถือว่าเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอย ขยายไป60กว่าประเทศ
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์เว้ยพระอาจารย์นึกถึงคำคำหนึ่งนะ นักปราชญ์คนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราไม่ยอมก้มหลังเสียอย่าง ใครมันจะขึ้นมาขี่อยู่บนหลังเรา ใช่ไหม นี่ก็คือโรครุมขนาดนี้เป็นหนี้ขนาดนี้แต่คุณครูไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอม
ทุกอย่างมาเลยแพ้หมดเลย
ค่ะ
เหลือเชื่อจริงๆมาได้ขนาดนี้ถ้าสมมุติ ในฐานะแม่ อยากจะฝากไปถึงลูกผู้หญิงที่กำลังก่อร่างสร้างธุรกิจแต่มองไม่เห็นว่ามันจะตั้งตัวได้เมื่อไหร่
ค่ะ
อยากจะให้กำลังใจเขาสักคำสองคำแบ่งปันให้หน่อย
ค่ะ จริงๆแล้วทุกคนนะคะ ทำได้หมดทุกคนสำเร็จได้หมดทุกคน คนเราจะสำเร็จต่างกันมีแค่อย่างเดียวเลยค่ะ ความอดทน แล้วการทำอย่างต่อเนื่องครูไม่ได้มีประสบการณ์การทำธุรกิจออนไลน์เพราะไม่รู้จักโลกออนไลน์เลยแต่ครูมีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าที่ครูทำธุรกิจผ่านมาได้ ครูมีความอดทนครูเจอวิกฤตเยอะมากไม่ว่าจะช่วงวิกฤตโลกวิกฤตอะไรแม้ตอนเราทำชาเราเจอวิกฤตโควิดค่ะ ซึ่งทุกคนจะเงียบแต่แบรนด์เรายอดขายพุ่งกระฉูด
อืม
เพราะครูไม่หยุดแล้วครูไม่เชื่อ ว่ามันจะไปไม่ได้เพราะฉะนั้นหนึ่งเราต้องมีความเชื่อค่ะถ้าเรามุ่งมั่นมากพอทุกคนประสบความสำเร็จไม่จำเป็นเกี่ยวกับเงินนะคะ
อืม อืม
ทุกอย่างที่เราทำอะค่ะเราประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดเลยมันอยู่ที่ความอดทนอยู่ที่ใจและอยู่ที่การทำต่อเนื่องทุกเรื่องเลย